สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะฝ้ายพามาเช็คราคาเบบีนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะ เดี๋ยว มีต้นอะไรราคาเท่าไหร่กันบ้างนะ หลักสิบหลักร้อยเลยนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจเนาะทักไปที่เพจ Facebook ลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อก็ได้เลยนะคะเนาะแคปไว้นะคะ ถ้าสนใจต้นไหนเดี๋ยวฝ้ายจะให้แอดมินแบงค์นะคะช่วย แนะนำแล้วก็บอกราคาหน่อยค่ะว่ามีต้นอะไรบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะสำหรับค่าส่งนะคะ ต้นแรก 70 บาทนะคะ ต้นต่อไปบวก 10 จะส่งแบบไปรษณีย์ EMS นะท่านผู้ชมตะกร้านะคะ มีเคลมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันที่ต้นไหนดีคะ ไก่ตัวงามแบบนี้เท่าไหร่คะ
ไก่ตัวงามอยู่ที่100 บาทครับตัวนี้
เดี๋ยวให้แอดมินแบงค์พูดแล้วก็แนะนำหมดเลยเนาะ
ครับ อันนี้ไก่ตัวงามนะครับ100 บาทนะ มีลูกแล้วนะครับ มีลูกนี่มีหัวน่าจะมีหัวแล้วนะครับตัวนี้ มีลูก อ่ะต้นต่อไป
อันนั้นสีเบญจรงค์ไทยใช่ไหมคะ
สีเบญจรงค์อันนี้มีลูกค้าจองแล้ว
อ๋อลูกค้าจองโอเค
อันนี้เป็นจันฉายครับจันฉาย
พูดดังๆหน่อย
จันฉายครับต้นนี้ครับอยู่ที่100 บาทครับต้นนี้ ราคาของเราก็ ราคาแบ่งปันนะครับ เพราะว่าเป็นไม้ที่ผ่าเองเนาะ อันนี้นางวาลีครับอยู่ที่50 ถึง 60 บาทครับ นางวาลีต้นแบบนี้
โอเค ท่านผู้ชมจะบอกว่าลูกอันนั้นนะคะทั้งขาวแล้วก็ทั้งเขียวนะท่านผู้ชมใครอยากได้ไปใส่ตู้นะคะ ก็บอกได้นะคะ เดี๋ยวห่อใส่ถุงไว้ให้นะคะ เนี่ยเอาไปหน่อยเดียวนี่แพร่ทั้งตู้นะคะ
สาหร่าย
เดี๋ยวแอดมินแบงค์พูดแบบ
อันนี้เรือนหลวงครับเรือนหลวงอยู่ที่120 บาทครับตัวนี้
120นะคะ
120 บาท
โอเค
อันนี้เป็นหนุมานเข้าเฝ้าครับ หนุมานเข้าเฝ้านะครับ ก้านสีชมพูนะครับ อยู่ที่ต้นนี้อยู่ที่100 บาทครับผม ครับผม อันนี้นะครับกุมภกันนะครับ อยู่ที่100 บาทครับ อันนี้เป็นเพชรพันล้านนะครับ อยู่ที่100 บาทครับตัวนี้ครับ ราคาแบ่งปันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นพระบังโพยภัยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่100 บาทนะครับ แล้วก็มีนางกิรินีครับ ต้นใหญ่ๆแบบนี้
เอาขึ้นมาดูหน่อยค่ะ
โอ้
เดี๋ยวมันขึ้น
นี่ครับ นางกิรินีนะครับ
ใหญ่ๆเลยท่านผู้ชมเอาเลี้ยงแป๊บเดียวตั้งแม่ได้เลยเท่าไหร่นะคะ
ใหญ่ๆแบบนี้ครับ ต้นนี้อยู่ที่200 บาทครับ
200 บาท โอเคเดี๋ยวขึ้นนิดนึง
ครับผม
เพราะว่าตู้แบบ เป็นอะไรนะคะ เขาเรียกว่าอะไรสาหร่ายเหรอ
สาหร่าย100 บาท
โอเค มีอะไรคะ อันนี้แดงๆอะไร
แดงๆอันนี้เป็นพระพันวษาครับ พระพันวษาอยู่ที่200 บาทครับอันนี้200 บาทพันวษาอันนี้ครับพระพันวษาครับ อันนี้ขุนศรีโคจคงครับ อยู่ที่100 บาทครับคาไซส์เลยนะครับ
100นะคะ
ครับมาดูตู้ฝั่งนี้นะครับ
มีอีกเยอะเลย อันนี้เพราะ
อันนี้พันวังครับ พันวังอยู่ที่120 บาทครับ โอ้โห3 ใบครับ
โอเค เอ้ยอันนี้อะไรคะแดงๆโอเค
อันนี้ยังไม่รู้ชื่อนะ ผ่ารวมกันครับ นี่
เดี๋ยวท่านผู้ชมมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ
ฝั่งนี้เป็นลูกไม้ครับ
อันนี้ลูกไม้นะคะ
อยู่ที่150 บาททุกต้นเลยครับลูกไม้
150ทุกต้นเลยนะคะ ใครสนใจต้นไหนเนาะ โหเบอร์เริ่มเลยเหมือนไก่เลยค่ะ
ครับลูกไม้ไก่
ลูกไม้ไก่นี่ท่านผู้ชม150ทั้งตู้ใหญ่
150 ใช่ครับ
มากๆนะคะ ใครอยากได้ต้นไหนก็แคปทักแชทนะ เดี๋ยว ทักมาได้ที่เพจ Facebook ลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อเลยนะคะ ไก่ตัวงาม
ไก่ตัวงามอยู่ที่100 บาทหมดเลยครับไก่ตัวงามทุกไซส์เลยครับ100 บาท
นี่นะคะ
อันนี้เป็นพระบังโพยภัยก็100 บาทครับ100 บาท อัน ต้นนี้เป็นหัสเดชะครับ หัสเดชะนี่มีลูกแล้วนะครับต้นนี้อยู่ที่150 บาทครับหัสเดชะ
ใหญ่มากท่านผู้ชม 150นะคะ
ใหญ่มากครับ ไซส์ตั้งแม่เลย
อันนี้ล่ะคะ
อันนี้เป็นพันวังครับ
เท่าไหร่เอ่ยพยายาม
พันวังอยู่ที่
ไซส์นี้กัดแดงๆเลย
เท่าไหร่เดี๋ยว200ครับ
200 บาทนะคะโอเค
200 บาท อย่ายกให้
เดี๋ยวให้ดูนะคะท่านผู้ชมว่าใหญ่แดงนะคะ
นี่200 บาท
200 บาทนะคะโอเค
นี่ครับอันนี้เป็นเพชรพันล้าน120 บาทครับทุกไซส์เลยไซส์ตั้งแม่
ไซส์นี้กำลังจะกัดสีแล้วเนาะ
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็น baby อยู่ที่80-90 บาทครับถ้าเป็น baby แบบนี้
อ๋อเพชรพันล้าน80-90 บาทนะท่านผู้ชมไซส์ baby นะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวฝั่งนู้นไปไม้แบบ ชื่อแบบ หลายๆท่านบางคนอาจจะยังไม่ได้นะคะฝั่งนู้นมีต้นอะไรบ้าง เดี๋ยวไฟพาไปดู นะให้แอดมินแบงค์แนะนำชื่อพร้อมราคานะคะ
อันนี้เป็นนางไหมครับ
โอ้
นางไหมน่ารักตะมุตะมิมากเลยครับ
แบบนี้เท่าไหร่คะ
ต้นนี้ยังไม่ได้ส่งครับเพราะว่าแบบมัน
น่ารัก มันเล็ก
เล็กแล้วก็อ่อนแอครับ
โอเคแล้วอันนี้ล่ะคะนี่
อันนี้ก็เป็นนางไหมเหมือนกันครับ
อันนี้
อ๋ออันนี้ยังไม่รู้ชื่อเลยครับ
อ๋อยังไม่รู้
ผ่ารวมกันหมดเลย
โอเค
อันนี้นี่หนุมานครับ
นี่ท่านผู้ชมกัดสีสวยๆหนุมานเข้าเฝ้านะคะ
ครับ130 บาทครับ
130โอ้โห
130 บาทครับ อันนี้เป็นปีกกินนารีครับปีกกินนารีอยู่ที่100 บาทครับ
ปีกินารี100 บาทนะคะ
ครับ
อันนี้นะท่านผู้ชมมีตั้งแต่หลักสิบจนไปถึงหลักร้อยอันนี้พระยาพันวังต้นใหญ่แบบนี้เท่าไหร่คะ ไซส์ตั้งแม่เลย
ใช่ตั้งแม่นะครับเอาไปที่350 บาทแล้วกันครับ
350นะคะท่านผู้ชม
350
นี่ท่านผู้ชม ให้แอด โชว์เลย
นี่ครับ300
350 บาทโอเคใหญ่มาก
เอาไปตั้งแม่ได้ครับ
ตั้งแม่เลยนะคะใครสนใจก็ ทักมาในเพจได้เลยนะคะแคปทักแชทได้เลยนะคะ
ครับเดี๋ยวไปดูต้น
เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะท่านผู้ชม
แม่
ไปดูต้นแม่นะคะ
อันนี้เป็น นางเสือดาวครับ นางเสือดาวก็มีแบ่งปันอยู่นะครับ
เท่าไหร่คะ
อยู่ที่120 บาทครับต้นลูกเป็นไม้แยกหน่อด้วย อันนี้เป็นบ่อเงินครับ บ่อเงิน ต้นนี้เป็น
สวยนะท่านผู้ชมชื่อเพอมากนะคะ
สวย เดี๋ยวให้ดูสีเบญจรงค์ไทยครับ
อันนี้ค่ะสีเบญจรงค์ไทยนะ กัดสีคือถ้าเป็นของไทยก็จะกัดแบบนี้นะคะ
สวยมากครับ ที่สำคัญสีเบญจรงค์ไทยจะมีหูใต้ใบด้วยครับเดี๋ยวดูก่อนต้นนี้หูใต้ใบ
ดูใบไหนมีหู
นี่ใบนี้มีหูครับ นี่
นี่ท่านผู้ชม
อุ้ย
สีเบญจรงค์ระวังหูใต้ใบนะคะ โอเค อันนี้เท่าไหร่คะเดี๋ยวตั้งแม่เอ่ย
โอ้ ตั้งแม่ครับต้นนี้
โอเคผีเสื้อสมุทรนะคะ
อันนี้
นี่ท่านผู้ชมสีปาดเห็นไหมคะ สีปาด สวยมาก
นี่ครับเพชรพันล้านที่กัดสีแล้ว
อันนี้เพชรพลันที่กัดสีแล้วนะคะสวยเลย
ครับ แต่ยังจะมีกัดสีเต็มใบกว่านี้อีกนะครับ
โอเคค่ะ
อันนี้เป็นบอนลุงทวีครับ
ลุงทวี
เป็นบอนกาบใช่ครับเป็นบอน
มีแข้งด้วย บอลกาบมีแข้งด้วยนะท่านผู้ชมดูแข้งเขานะคะ มีลูกไหมเอ่ย
ลูกกำลัง ทำจำนวนอยู่ครับ
เดี๋ยวไฟพาไปดูเพชรพันล้านฝั่งนี้นะท่านผู้ชม จะมีแบบนอกตู้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ กัดสีเต็มๆก็จะประมาณนี้นะคะ
ใช่ครับอันนี้ก็เหตุผลที่เอาลงดินก็จะได้ออกหัวเร็วครับ
อ๋อโอเคนะคะท่านผู้ชมเนาะถ้าใครคือบอนนอกตู้ก็จะลงหัวเร็วนะคะ ใบก็บางทีก็ จะไม่สวย
นี่ครับเตรียมผ่า
ทั้งหมดเท่าในตู้นะคะ แต่เขาก็มีข้อที่ดีของเขานะคะ ก็คือลงหัวเร็วแข็งแรงนะคะ
คือเอาไว้ในตู้ประมาณ4 เดือนเนาะพอแล้วก็ออกมานอกตู้ไว้เตรียมผ่า
โอเคค่ะ ถ้าใครเลี้ยงบอนในตู้นะคะ หรือว่าอยากเลี้ยงนอกตู้เนี่ย ก็คือเลี้ยงให้เขาโตสักหน่อย แล้วก็เอาออกมานอกตู้นะคะ เขาจะได้ลงหัวไว้ขยายพันธุ์นะ
อันนี้ทศกัณฐ์ครับ
โอเคนะคะ
ทศกัณฐ์หน้าแดง ไปดูอีกตู้หนึ่งไหม
เดี๋ยวฝ้ายพาไปดูตู้นี้บ้าง
วันนี้จะพา
นี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวพา <laughs> ท่านผู้ชมไปดู อู้ ตัวนี้ค่ะขาวเลย
ต้นนี้ปรมัตถ์ครับ
ที่ฝ้ายไลฟ์ล่าสุดเนาะ
ใช่ครับปรมัตถ์เป็นบอนขาว
เนี่ย ปรมัตถ์
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมตรงนี้จะเป็นดงแบบเห็นไหมคะขาวนู่น
ตรงสีขาวครับ แอดก็จะจัดเป็นสีขาวๆไว้นะครับ
แอร์จัดไว้เป็นสีขาวนะคะ ขาวมากท่านผู้ชม ตอนนี้ไม่รู้ลูกเหลือกี่ต้นนะ
น่าจะอยู่นู่นนะครับ
200นะ อีกตู้หนึ่งนะท่านผู้ชม ถ้าใครสนใจนะ ลูกต้นละ200 ฟอร์มแบบ น่าปลูกเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ ปรมัตถ์นะ ไลฟ์ที่แล้วก็คือขาย
อันนี้เป็นพระโมคคัลลานะครับนี่
ดีมากเลย
ต้นแม่ครับ
นี่นะคะท่านผู้ชม มีแข้งไหมเอ่ยต้นนี้
ต้นนี้น่าจะไม่มีแข้งครับ
ไม่มีแข้งนะ
ตอนเล็กๆน้องก็จะมีแข้งอยู่
อ๋อ โตมาหายหมดเลย
โตมาแข้งหาย
มีต้นเล็กอยู่นะท่านผู้ชมเมื่อกี้ ก็คือมีแข้งนะ แต่ว่าอันนั้นตั้งแม่นะคะ <laughs>
อันนี้เป็นพริกกับเกลือครับตัวนี้ นี่ครับ
พริกกับเกลือนะท่านผู้ชม
ใช่
นี่ใหญ่มากๆนะคะ
ใบน้องก็จะกลมๆครับพริกกับเกลือ
โอเค
อันนี้เป็นกุมภกัน
กุมภกันนะคะมีหูใต้ใบ
ใช่ครับมีหูใต้ใบนะครับกุมภกัน นี่ต้นนี้เป็นสุดปรารถนาครับ
รอบที่แล้วที่ไฟไลฟ์ไปก็คือคนสนใจกันเยอะเลยนะท่านผู้ชม
หมดเลยครับตอนนั้น หมดสวนเลย
เดี๋ยวเราไปดูอีกตู้หนึ่งกันนะคะ
เดี๋ยวช่วยนี้
นี่ค่ะท่านผู้ชมตู้นี้ก็จะเป็นไม้
ไม้ที่แอดคัทนะครับแบบ ดูแบบฟอร์มสวยๆนะครับเอามาตั้งแม่
นี่ท่านผู้ชมดูชายชน
ชายชนเอามาทำเป็นฟอร์มกอแดงๆแบบนี้นะครับ
นี่แดงทั้งใบ
นี่ครับอันนี้ตอนแรกน้องเขียวเนาะอันนี้
โอเคนะคะนี่
โอ้หลอดใหม่กำลังแดงครับตอนนี้
ในกระถางนี้มีสี่ต้นนะคะ สี่ต้น เยอะมากค่ะนพเก้า ฝั่งนี้ก็จะมีเบบีแบ่งด้วยนะคะ นี่ค่ะนะคะ เยอะไปหมดเลย
เยอะมากเลยครับอันนี้เป็นนายจันหนวดเขี้ยวนะครับ ขายอยู่ที่250 บาทครับนายจันหนวดเขี้ยว
250ท่านผู้ชมในจานหนวดเขี้ยวนะ
อันนี้หมอสีน้อยก็250 บาท
หมอสีน้อย250นะคะ
ใช่
นี่นะ
นางสวาหะนะครับ
<laughs> รอบที่แล้วต้นไซโตกว่านี้ไปหมดเลยใช่ไหมคะ
200 ต้นนี้ขายอยู่ที่160 บาท
160ท่านผู้ชมโอ้
ถูกมากนะครับนี่ก็นางสวาหะ
โอเค
แล้วก็มีสีบุรีรัมย์นู่นครับ
สีบุรีรัมย์นะ เดี๋ยวไฟซูมให้
โตแล้ว
เท่าไหร่
สีบุรีรัมย์อยู่ที่250 บาท
250นะท่านผู้ชม ถ้าใครสนใจก็ทักมาในเพจ Facebook ลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ได้เลยนะคะ
อันนี้มีปรมัต
ปรมัตไซส์นี้นะคะที่จะแบ่งปัน
ครับ นี่ครับโอ้ นี่ครับเป็นต้นลูก
นี่ทั้งแถวเลยนะคะแบ่งได้นะคะ
ใช่ครับ
แต่ละไซส์ก็ต่างกันเนาะราคา แต่ก็อยู่ในหลักร้อยนี่แหละ รอบที่แล้วนะคะ ไซส์ประมาณนี้ขายไป200นะคะ ไซส์เนี้ยนะคะ ลองทักมาได้นะคะ โตไปขาวๆ โอเคนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกตู้หนึ่ง
นี่ต้นนี้อันนี้ชอบมากเลยครับผมชอบมากเลยต้นนี้คือนางล่าสดนะครับเป็นบอนสีประจำวันอังคารเนาะ เป็นนางสงกรานต์นะครับต้นนี้
โอเค นะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วไฟ นี่นะคะท่านผู้ชมมาตู้นี้นะคะ ไปดูแม่ในจานหนวดเขี้ยวนะ นี่ค่ะ ใหญ่มากแล้วก็สีแดงเลื่อมนะคะ ถ้าท่านผู้ชมมาเห็นของจริงนะ โอ้โห
สวยมากนะครับก้านจะเป็นสีดำเนาะสีดำ
ใบเลื่อมนะคะ
ครับ
นูนอีกท่านผู้ชม อันนี้คือแม่นางสวาหะนะคะ ต้นนี้นะ
ใช่
อันนี้คือเท้าหิรัญพนาสูรท่านผู้ชมป้ายสวยๆมาก หายากด้วยอันนี้
นี่อันนี้เป็น องคุลิมานครับ
องคุลิมานนะคะ อันนี้คือหลวงราชเสน่หา
ตรงลักษณะ
นะ
อันนี้คุมทรัพย์ครับต้นนี้คุมทรัพย์
คุ้มทรัพย์นะคะ โอเคท่านผู้ชมอยากให้ท่านผู้ชมมาเห็นของจริงจังเลยนะคะ เดี๋ยวไว้ถ้า ทางเพจเราเนาะเปิดสวนแบบเต็ม
ครับ
steam เมื่อไหร่เนาะก็จะแจ้งผ่านทางเพจ Facebook ลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์นะคะ ก็เดี๋ยวฝ้ายจะเปิดให้
นี่ฝั่งนี้
ฝ้ายแล้วก็แอร์จะเปิดให้เข้าชมนะคะ อย่างเป็นทางการนะท่านผู้ชมรออีกไม่นานนะคะ
อันนี้ครับอันนี้เป็นสีมหาโพธิ์นะท่านที่
รอไม่นานนะท่านผู้ชมฝ้ายคิดว่า2 ปีน่าจะได้ <laughs> นานไปไหม โอเค2 ปี
นี่ต้นนี้ ชอบมากเลยต้นนี้เมืองใหม่อ่ะ
โอเค ถ้าใคร สนใจต้นไหนนะคะแคปทักแชทนะคะเพจ Facebook ลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อได้เลยนะคะเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝ้ายแล้วก็แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะวันนี้จบกันไปกับสีมหาโพธิ์สวยๆค่ะเนาะมีแบ่งขายอยู่นะท่านผู้ชมต้นละ300ต้นเล็กนะคะ สวัสดีค่ะ